เนาะ อืม มาค่ะ วันนี้เราจะมากินแจ่วกุ้ง อยู่ทุ่งนาค่ะมื้อนี้ แล้วเราก็จะมีผักแกล้ม มีถั่วพู มีผักกาดหิน เราก็จะมีหน่อโจดนะจ๊ะ อุ้ย ด้นๆได้กินเทื่อนึง เป็นตาแซ่บ มื้อนี้บรรยากาศก็สิดีนิดนึง ฝนตก อากาศดีดี อืม อืม มีฝูงบินต่ำกวนเฮาอีกแล้ว ใส่คำใหญ่ๆ กินกับหน่อโจดเข้ากันมาก อืม เหมือนกับถั่วพู แซ่บ ไปลองกินกับผักกาดหินลองดู แจ่วกุ้งหากินยากเด้อพี่น้อง ตำใส่บักกอกแซ่บๆ นานๆได้กินที ต้องกินที่อีสาน อยู่อีสานบ้านเฮาน่ะ ตำแซ่บสุดละ อืม หน่อโจดน้อยๆอ่อนๆ เข้ากันมาก ใส่คำใหญ่ๆ จะบอกว่ามันแซ่บมาก หน่อโจด เข้ากับแจ่วกุ้งแห้ง กินกับป่นก็แซ่บ กินกับหยังก็แซ่บ อันนี้เป็นหน่อโจดที่แม่หามาทำเองนะคะ เนาะ อืม สนใจ กดได้ในเพจ แต่ตอนนี้ยังบ่ขาย <laughs> ยั่วให้อยากนำซะก่อน หน่อโจดตามฤดูกาล กินกับหยังก็แซ่บ เบิ่งติล่ะ เนี่ย หน่ออ่อน อืม แซ่บ โอ้ย แซ่บหลาย แจ่วกุ้งเป็นอาหารที่ชอบมาก เบิดอีหลีเด้นี่ ยังแต่ตอนบักพริก ฝนก็ตกอีกแล้ว พายุเข้าพอดี แซ่บ